เป็นสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ที่ระลึกของท่าน อาจารย์เป็นที่จำหน่ายก็ไม่มีอะไรเนาะ ที่จำหน่ายโดยรวมที่จำหน่ายโดยรวม ของท่านอันนี้เป็นภาพวาดที่ท่านวาด แต่ไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงอะไรก็ไม่รู้อันนี้ภาพวาดอันนี้เป็น ลายมือของท่านอาจารย์ถวัลย์ ลายมือของท่านอาจารย์ถวัลย์ ลายมือคน มีความสามารถพิเศษมีบุญในด้านศิลป์ก็จะเป็นแบบนี้ ของท่านถวัลย์นี่เป็นลายมือ ส่วนออกตรงนี้ จะเป็นที่จำหน่ายที่เราเลิก ออกมา ก็จะมาตรงนี้แต่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะเป็นที่จอดรถของคนที่จะมาเที่ยว ในงานก็มีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็จะเป็นที่จำหน่าย ห้องน้ำห้องสุขา เนี่ยเป็น ยี่สิบเจ็ด เขาบอกว่าอะไรนะยี่สิบเจ็ดกันยา อาจารย์วันถวัลย์ ดัชนีขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัล ไทยอวอร์ดอะไรเนี่ยถวัลย์ศิลปินแห่งชาติอินสนีวงศามอะไร ทวีรัชนินประทินเอมจันทร์ธงชัยและปทุมช่วงบนเนตรปรินาวงศรีจันทร์ อันนี้เป็นทางที่เข้ามาอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางออกไปอีกทีหนึ่ง เป็นสถานที่ของอาจารย์เรา อาจารย์ถวัลย์ก็จะมีแค่นี้สถานที่ นี่ก็เป็นรูป เป็นรูปของท่านท่านอาจารย์ อันนี้เป็นสถานที่ ที่รถเข้ามารถออกตรงนี้ รถเข้ารถออก ก็อยู่ตามนี่ เนี่ยเป็นทางเดินไปนู้น อ่ะอันนี้เป็นของ อันนี้เป็นสวนน่าจะเป็นสวน เนี่ยเป็นที่คนเดินมาเที่ยวก็จะเป็นแค่นี้บ้านดำก็จะมีแค่นี้ บ้านดำ ก็อยู่แค่นี้แหละ ก็ในบ้านดำแค่นี้ ไปแล้ว
ตามไปยัง
ก็ไม่รู้
เอาตรงนี้แม่โอเค
เขาก็ไปยืนเนี่ยมีกล้องอยู่เนี่ย
ไม่คุณน่ะ